วันนี้มาแบบใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กับพวกผมครับเล้ง TT Smile Car ครับ วันนี้พามาดู FORTUNER ครับ ตัวนี้เป็นตัวแชมป์ฮะ FORTUNER แชมป์เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ FORTUNER แชมป์ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ ครับ โครงสร้างเต็มเปรี้ยนะครับ โครงสร้างเต็มร้อยคันนี้ จัดว่าแหลมในสามโลก ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูกันเลย ท่านใดที่กำลังมองหา FORTUNER นะครับ คันนี้ปี สิบสี่ เครื่อง สองพันห้า ตัว V นะครับ โครงสร้างเต็มร้อย รถไม่เคยชนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เคยชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดยึดจุดมาร์คทุกอย่างอยู่ครบเป๊ะนะครับผม สบายใจหายห่วง อย่างที่ผมเคยบอก โครงสร้างเต็มร้อย สบายหายห่วงนะครับ มาดูกันเลยครับคุณน้ำผึ้ง ใครกำลังเลือกหา FORTUNER ตัวนี้อยู่นะครับ ดูเดี๋ยวกันดูข้างหน้าก่อน ช่วงนี้หายไปนานเลยครับ อ่อนซ้อม ฝนตกด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับอ่ะดูจุดยึดฝากระโปรงก่อนเลย นะครับเอาฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ก็ได้นี่ครับ นี่เลยครับน็อตไม่เคยไขเลยนะฮะ นะครับ นี่เลย จุดยึดซุ้มล้อหน้า ไม่มีขยับ อ่าไล่ไปที่คานเลยครับ โอ้นี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะฮะ สติ๊กเกอร์ที่เอาไว้กันฝากระโปรงนะครับ ยังอยู่หมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวเลขต้องมี นะครับ ถ้าตัวเลขหายนี่ก็ ตั้งข้อสังเกตไว้ใช้คำนี้ สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ ไล่มาเลยครับ ข้างหน้านี่เปรี้ย ต่อไปดูซอกประตูนะครับ ท่านใดกำลังมองหา FORTUNER นะครับ ดู ดูคลิปนี้จบ ปุ๊บนะครับ ใช้ ใช้คลิปนี้นะครับ เป็นตัวเทียบได้เลยครับกำลังมองหา ซื้อรถมือสองดูโครงสร้างไว้ก่อนครับ นะครับ ดูโครงสร้างไว้ก่อนดีกว่าอ่าแดดเริ่มออกแล้ว เฮ้ชโย ฝนไม่ตกแล้ว นะฮะ อ้าว ดูน็อตยึดประตูก่อนนะครับ น็อตตัวนี้นะครับไม่ต้องสงสัยอ่ะตัวนี้เป็นตัวยึดยึดซุ้มล้อหน้านะครับนี่เห็นไหมเอ่ย ดูยากนิดนึง นะฮะ ส่วนยึดประตู FORTUNER บานหน้าจะเป็นน็อตคนละสีนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้เห็นไหม ดูยากนิดนึง มันจะเป็นน็อตคนละสีกับประตูนะครับ บางท่านงงว่าเอ๊ะทำไมน็อตยึดประตูบานหน้าถึงเป็นคนละสีนะฮะ
มองไม่เห็นนะแก
เป็นเรื่องปกติอ่าไม่เห็นไม่เป็นไรดูตัวหลังก็ได้ครับน็อตยึดประตูตัวหลังนี่ครับ มับเข้าให้นะฮะน็อตหูหิ้วเลย คลิกอย่างนี้ นะครับ ตัดปัญหาเรื่องโดนชนด้านข้างนะครับถ้าเกิดถูกกระแทกด้านข้างมาน็อตพวกนี้ต้องไขทำการ ปรับตั้งอยู่แล้วนะครับไขยกประตูออกมาทำสีอะไรอย่างนี้นะครับอ่าดูตะเข็บประตูก่อนครับคุณน้ำผึ้งนี่ตะเข็บประตูบานหน้าเป็นอย่างนี้ครับนี่เลย นี่คือรอนโรงงานเปี้ยเลยนะครับจุดจบอยู่นี่นะครับนี่รูระบายน้ำเนาะไหน รูระบายน้ำอยู่ไหนเอ่ย นี่แหละนะใช่รูระบายน้ำนะครับ อ่าตะเข็บบานหน้าเป็นอย่างนี้นะครับสองฝั่งเหมือนกัน นะครับตะเข็บบานหลัง เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป๊ะอ่าใช้เทียบได้เลยนะครับดูในคลิปนี้ แล้วไปส่องตะเข็บคันอื่นได้เลยนะฮะ อ่าตะเข็บประตูบานหน้าบานหลังเป็นอย่างนี้ นะฮะแล้วก็ อ่า ดูน็อตยึดฝาท้าย นี่เลยครับ น็อตยึดฝาท้ายก่อนน็อตยึดฝาท้ายไม่เคยไขมานะครับ สีไม่มีบิ่นออกนะฮะอ้าวดูตะเข็บฝาท้ายได้โอ้แดดออกมันจะย้อนแสงไหมเนาะ
ชัดแจ๋วแหวว
นี่เลยครับ ตะเข็บฝาท้ายเป็นตามนี้ไม่เห็นแล้วมั้ง มันจ้าเกินเนาะ
เห็นค่ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน คิดถึงนักคอมกันไหมครับ <laughs> มุกนี้อ้าวดูร่องรับน้ำ นี่สติกเกอร์ยังสติกเกอร์กันกันฝาท้ายยังอยู่นะครับใสๆเลยนะฮะ ร่องตะเข็บเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าหน้าหลังเป็นอย่างนี้ ข้างซ้ายขวาเหมือนกัน โครงสร้างผ่านแน่นอนนะครับ อ่ามีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว วี เอ็น Turbo เครื่อง สองพันห้า วี นะครับตัวปี หนึ่งสี่ อ่ะ FORTUNER เขาถ้าเป็นตระกูล Toyota เขานิยมให้ดูเพจกันนะครับ อ่าก็อ้างอิงที่เพจได้ในในในส่วนหนึ่ง นะครับอ่ะคุณน้ำผึ้งลองมาดูเนี่ยอ่ะที่เขาชอบอ้างอิงเพจกันนะครับ นี่เลย อ่าอย่างเพจตัวนี้นะครับ นี่นี่นี่ ตัวนี้เป็น August หนึ่งสี่ นะครับ อ่าลายผลิตของ August หนึ่งสี่นะครับ อ่าคันนี้เป็นปีหนึ่งสี่ อาจจะไปเจอบางคันนะครับเป็น December สมมุตินะครับถ้าเป็น December หนึ่งสี่ ก็ ถ้าถ้าถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นปีหนึ่งห้าก็ได้นะเพราะว่า รถผลิตปลายปีหนึ่งสี่มาขายออกหนึ่งห้า ออกจากโชว์รูมป้ายแดงมาปีหนึ่งห้าจะมาเถียงว่าเป็นปีหนึ่งสี่ผมว่ามันก็แปลกๆนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยนะครับอ่าเดือนแปดหนึ่งสี่ ไปขายได้ปีหนึ่งห้าอ่าอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการว่าไม่ยอมจดทะเบียนแล้วก็ ลากข้ามปีไป นะครับ อ่าดูโครงสร้างเสร็จแล้วอ่าเลือกซื้อ FORTUNER โครงสร้างผ่านอย่างอื่นก็ต้องลองขับ แล้วนะฮะอ่าลองดูภายในคันนี้ดูครับตัวนี้เป็นลายไม้ดำเป็นตัวพิเศษภายในดำครับตัวนี้ครับ อ่าลองดูได้เลยครับ อ่าลายไม้ตัวนี้เป็น Navigator ด้วยนะครับ เป็น Navigator ด้วย ครับผม เป็นตัวตัวหลังๆแล้วฮะ ตัวหลังๆแล้วที่ ที่ที่จะเปลี่ยนเป็น ตัวสุดท้ายเป็นปีหนึ่งห้าเนาะพอหนึ่งหกก็เปลี่ยนโฉมแล้ว นะครับ นะฮะยังไงลองดูนี่เป็น Navigator นะครับฝากไว้ด้วยครับถ้าใครกำลังมองหา FORTUNER นะครับเครื่อง สองพันห้า ตัวนี้เขาเรียกหน้าแชมป์นะฮะ
ไม่ใช่น่ารักหรอคะ
ไม่ใช่และไม่ใช่น่ารักหน้าแชมป์นะครับ FORTUNER หน้าแชมป์เครื่อง สองพันห้า ตัว V นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเครื่องเสียง Navigator Bluetooth Air Loud ทุกอย่างเบาะหนัง เบาะไฟฟ้านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยคันนี้ โครงสร้างเต็มเปรี้ยแน่นอน หรือท่านใดกำลังมองหา FORTUNER นะครับใช้คลิปนี้เป็นตัวเทียบได้เลยนะฮะ เทียบได้เลยไปเลือกซื้อดูโครงสร้างตามนี้นะครับที่เหลือก็ อยู่ที่ใจแล้วครับทดลองขับได้เลย นะครับผม สำหรับวันนี้ คลิปนี้จบเท่านี้ยังไงนะครับช่วงนี้ฝนตกขับรถขับลาระวังกันนะครับผมนะครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ได้ครับดูแลสุขภาพให้เรียบร้อยนะครับพร้อมถึงหน้าหนาวนะครับจะได้เที่ยวได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ